ไปที่สถานที่เปิดใหม่ ตรงนี้เลยจ้า แถวบังกะโล น้ำตาลจ๋าชูก้าอยากกินน้ำผลไม้จ้า
ได้เลยจ้ะชูก้าเดี๋ยวน้ำตาลกระโดดหยิบให้นะ อึ๊บกระโดดไม่ถึง
นี่เดี๋ยวซูก้าจะกระโดดให้นะ ชึบได้แล้วน้ำตาลดูนี่สิ เอาไว้ก่อนเลยจ้าซูก้าเอามาให้
จะอยากกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะชูก้า กระโดดอุ๊ยเจ็บ อุ๊ย
อันนี้นะซูก้าเอามาให้
ขอบใจนะอ้ำอ้ำหนักน้ำน้ำ
เย่ซูก้าก็กินบ้าง กระโดดถึงแล้วแล้วซูก้าก็
ว้า
กิน
วสุดยอดไปเลยชูก้า
งั้นเรามากินกันเลย
ก็ดีเดี๋ยวเราไปหามีดปอกกันนะชูก้าเราลองไปถามพี่เขาที่เคาน์เตอร์กันไหมจ๊ะ
ไปงั้นไปกันเลย
น่าจะอยู่ตรงนู้น
เออมาทำอะไรที่นี่เหรอเดี๋ยวพี่จะผ่าให้นะ โอเคไหมเออ หนูขอผ่าค่ะหนูด้วยหนูด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ผ่าให้นะเริ่มแรกอุปกรณ์ที่หนึ่งเตรียมหลอดกับมะพร้าว เฮ้ยนี่เลยถึงจะเป็น มะพร้าวที่ดีที่สุดเลยเย้ โอเคแล้วเราก็จะมาผ่ามะพร้าวกันนะชึบแล้วก็ใส่หลอด นี่เลยแล้วเราก็จะได้น้ำผลไม้น้ำมะพร้าวแบบนี้เลย
น้ำตาลขาทำบ้างจ้า
มันน่าอร่อยมากซูก้าน่ากินเย่
น้ำตาลขอดื่มด้วยกันนะจ๊ะ
ชูก้าชอบมันมาก
สดชื่นจุดๆ
เออมีอะไรก็มาถามนะจ๊ะคุณป้าไม่มีเวลาแล้ว
จุกาน้ำตาลอยากกินข้าวผัดสับปะรด
เอออยากกินเหรอจ๊ะงั้นก็อ่ะ
ใจ อามน้ำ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 
อ้า โอ้ไม่เนี่ยสวบไปเลย
ว้าว
งั้นเดี๋ยวซูก้าจะขอกินด้วย น่ากินมากเลยน้ำแข็งใส น้ำแข็งใส มาน้ำตาลไปกันเถอะ
ปะ อยากกินไอศกรีมแต่ว่าของน้ำตาลขอเป็นรสมะพร้าวของชูก้าเป็นรสเลมอน
ชูก้าชอบมากเลย
แหลบ แหลบ
ชูก้าจะกินรสเลมอนเอ๊ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวที่สุด
แหลบ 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 แหลบ
เปรี้ยวทำไมมันเปรี้ยวจัง
อร่อย ไม่ไหวแล้วอร่อยเหลือเกินอร่อย
ไปไปกันเถอะ
อุ๊ย
ฮะ
ตรงนี้อะไร
ว้าว
สวัสดีเจ๊เร ตรงนี้เป็นหัวของนกแก้วนะเจ๊ ให้ไปหานกแก้วมาเลยเจ๊ มันเป็นที่ยืนของนกแก้วเลยเจ๊ ไปเลยที่ไปหานกแก้วเลย
ไปงั้นเราไปหานกแก้วกันเลยดีกว่า นะ
ไปที่บังกะโลหลังแรก
ชึบ นกแก้วน่าจะอยู่ตรงนี้นะแถวแถว
ซ่อนที่ไหนนะ
ชูก้าจะหาให้เจอ
อยู่ในตู้ไหมชูกาไม่เจอเลยนกแก้วเนี่ย
อยู่ไหนนี่หรือเปล่าไม่เจอ
จ๊ะเอ๋ อยู่นี่หรือเปล่าจ๊ะ
นกใช่ไหมนกนก
วิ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 นู่นนั่นไง
นกนกน่ารักจังเลยชูก้าชอบ
น้ำตาลกาทาบ
ชูก้า เราเอานกแก้วไปไว้ที่หวนกันเถอะนะน้ำตาล นี่เลยนกแก้ว
ทางนั้นนะ
นกแก้วน่ารักที่สุดในโลก
น่ารัก
เออมาแล้วเหรอจ๊ะจุกกันน้ำตาล วางเลยไหมจ๊ะ ว้าย น่ารักนะไม่มีของหล่นเลยอะไรเลยเหรอ ฮะนะ
ชูก้าจะไปไหนหรอจ๊ะ
ซูก้าจะไปสำรวจมันน่ะว่าไม่มีอะไรหล่นเลยสงสัยเราทำไม่ครบนะบังกะโลหลังที่สอง
ชูก้าตรงนั้นมีอะไร
หัวอีกแล้วเหรอมันน่ารัก
จริงด้วย
มันน่ารักที่สุดเลย
เราเราต้องตามหานก นก นกอีกตัวหนึ่งแต่ว่าน้ำตาลปวดขาแล้วชูก้าไปคนเดียว
งั้นเดี๋ยวซูก้าจะตามหาเองชูก้าชอบตามหา อยู่ไหนนะ นี่ไงเจอนกไม้แล้วเดี๋ยวซูก้าไปหาน้ำตาลก่อนชื่อมันน่ารักจังเลย ไปหาน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลซูก้าเจอนกไม้แล้วนี่
อ่า
เลยงั้นเราเอาไปแขวนกันเถอะนะ ไป ว้ายเรามาผิดทางตรงนี้มีนกแล้วไปต้องไปทางนั้น
ไปไป
นี่เลยเชือกหัว
วางไว้เลย
วางเลย
วางจ้ะ
นี่โอ้มีเก้าอี้ตกลงมาด้วยสุก้าจะขอนั่งก่อนนะนั่ง
ฮะ อี นั่งนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน เอ๊ะ
สบายผ่อนคลายงั้นให้น้ำตาลนั่นก็ได้ เฮ้ย มี เราไปเล่นเคาน์เตอร์กับคุณบ้าดีกว่าเราจะไปต้อนรับช่วยคุณบ้าดีกว่านะน้ำตาล นี่เลยเออสวัสดีจ้าเด็กๆต้องการช่วยเหรอจ๊ะสุก้าและน้ำตาลโอเคจ้ะสุก้าจะเป็นพนักงานชิบ เย่อ่ะเย่ สุก้าได้ไปแล้วสวัสดีจ้าอยากได้ซื้ออะไรไหม อยากมีเช่าห้องอะไรไหม
น้ำตาลจะขอรับโทรศัพท์ลูกค้าจ้า สวัสดีสวัสดีตู้อะไรเนี่ยข้างบนหัวชูก้าอะ
ฮะคุณแจ
แต่มีแต่มีกุญแจห้องหนึ่งแต่ไม่มีกุญแจห้องที่สอง
งั้นเราไปตามหากันเถอะนะน้ำตาล
ไปเลย อยู่ไหนนะ
ไม่ใช่นะ ต้องไปอีก
ตรงนี้ไหมคะชูก้า
ตรงนี้สุแก้คิดว่าน่าจะใช่นะ
เปิดเลยสิ
ไป
นั่นไง
อ้าว เย้ สุก้าได้กุญแจแล้ว
ใช่ไหมชูก้าถูกต้องหรือเปล่า
นี่เลข คิดว่ามันคือเลขสอง
เราลองเอาไปแขวนดูนะ
ปะเอาไปแขวนกันเถอะหาอีกตัวนึง
แขวนเลยสิชูก้า
สุก้าจะแขวนเองนะสุก้าอยากแขวน ชึบแขวน
อะไรสิเจ้าหลาน
แขวนเลย เย้
นั่นคือของรางวัลที่หลานๆจะได้รับนะจ๊ะ
สุก้าใส่ชุด
ดีมากเลยจ้ะชูก้าชูก้าสวยมากเลยนะจ๊ะ ว้าวชูก้าน่ารักจังเลย
งั้นเราไป
ไปทางนี้กันเถอะจ้าชูก้าจ๋า
ตรงไหนนะนี่ไง
เฮ้ยพี่เขาดูนั่งสบายใจจังเลย
สุก้าขอนั่ง
น้ำตาลก็อยากจะนั่งเหมือนกันตรงนี้ เอ๊ะขวดอะไรอะชูก้า
ขวดเหรอสงสัยน่าจะเป็นยากันแดด
ครีมกันแดดหรือเปล่าจ๊ะ
สุก้าจะค่ะครีมกันแดด ไปน้ำตาล
เอ้ยรถรถอะไรคะคุณลุง
โอ้เธอจะทำอะไรอ่ะเธอจะช่วยฉันเหรอขอบคุณนะเด็กๆเฮ้ยคุณลุงน่าสบายจังเลยฮะ
เฮ้ยช่วยก็ได้เฮ้ยน้ำตาได้ถูพื้นแป๊บปัดกวาด
สุ
เช็ดถูเช็ดหน้าก็ได้โอ้รถคุณลุงมีอุปกรณ์เยอะแยะจังเลย
อืมสุก้าจะช่วยนะงั้นเดี๋ยว
โอ้
สุก้าจะเช็ดหน้าด้วยทิชชู่ กระมังแล้วก็ ที่ฉี
สเปรย์
ฉีกกระจก
ทำความสะอาดกระจก ขวดอะไรหรอ
ฉีดใส่หน้าน้ำตาล
เฮ้ยเขาให้ไปทำความสะอาดจ้ะ
ชิบฉีดก่อน
นี่ โดนหน้าน้ำตาลเต็มเต็ม อี
งั้นเดี๋ยวซุก้าไปทำความสะอาดก่อนนะ ชิบโอเค อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะไหนขอสระผมดูสิ อืมสระผมก็ดีนะเย็นจัง
ว้าวรถคุณลุงเนี่ยมีของเยอะจังเลย
ซุก้าชอบมันมากเลย เอิมอันนี้ก็คือสบู่เหรอถูตัวถูตัว ไปที่สนามบินเออสวัสดีจ้ะเด็กๆ
ขอคูปองหน่อยค่ะ
เออจ้าจ้านี่นี่ใช่ไหมจ้าคูปองอ่ะงั้นให้คูปองเลยชิบอันนี้คูปองจ้าเย้ขอบคุณค่ะคูปอง คูปองถูกต้องด้วยไปน้ำตาล
ไป
แล้วเราก็จะยื่นคูปองไปให้ป่ะถูกต้องแล้วจ้ะโอเคอ่ะให้ไม้ปิงปองนะ นี่แหละคือรางวัล เย้ สุก้าชอบเล่นไม้ปิงปอง
น้ำตาลขอลองดอกเพลงปองบ้านได้ไหมจ๊ะ
เชิญเลยเอาเลย
นี่โยน อ่า ดีแต่ว่าอยาก
ก็เก่งอยู่
อยากไป หาที่ดีดีดี
ก็เก่งอยู่นะจ๊ะ โอเค ไหนหน้าที่ดีๆเฮ้ย
ตรงนี้เป็นไง
พระอาทิตย์ไม่มีแว่น
เดี๋ยวน้ำตาลอยากเล่นปิงปองนี่ นี่แหละอุ๊ยหล่นเลยงั้นไปตามหาแว่นตาพระอาทิตย์ก่อนก็ได้
มันแดดร้อนนะมันแดดส่องนะมันจะร้อนนะอับแดดด้วย
อ่า นี่นี่ตีได้แล้วเห็นไหม
แล้วแว่นกันแดดของพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะ
ไปไปตามหากัน
ทุกก็ชอบร้อนตัวสบายจังเลย ชื่อโอเค งั้น ไปตามหาแว่นนี่ไงสุก้าจะแว่น นี่เอาไปให้พระอาทิตย์ใส่ ชึบนี่เลย แล้วเราก็จะได้ร่ม
อ้าว ว้าวน่ารัก
สุก้าชอบร่มมากเลยสุก้าจะถือร่มไป
น่ารัก
ชู
น่ารัก
ก้า
ไปตรงนู้นกันไหมชูก้าไปที่เคาน์เตอร์กันไหม
ได้งั้นเดี๋ยวชูก้าจะไป
เจอน้องอ่ะน้อง เจอน้องเอาไปให้น้องกับคุณพ่อเขากันเถอะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวให้อุ้มน้องเล่นดู อันนี้อุ้มน้องสิ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย